สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีในตอนที่สอง เชิญรับฟังได้เลยครับ ประธานใหญ่มาที่ห้องประชุม ประธานใหญ่บอกพระเอกว่าซานอินก่อสร้างเป็นบริษัทแรกที่เขาปั้นมา มันควรมีราคามากกว่านั้น และประธานใหญ่กำลังกดดันให้พระเอกหาวิธีแก้ปัญหาให้ได้ ประธานใหญ่บอกว่าเขาต้องให้ขายในราคาตัวเลขสองหลักเท่านั้น นั่นคือประมาณสิบล้านล้านวอน พระเอกบอกว่าเขาจะลองดู พระเอกและทีมงานเดินทางไปหาอีฮุนมิน ประธานบริหารซานอินก่อสร้าง เพื่อเจรจาตกลงขายซานอินก่อสร้าง แต่ฮุนมินก็เป็นคนของแทซู การมาของพระเอกทำให้พนักงานของซานอินก่อสร้างตกใจ เพราะนั่นอาจจะหมายความว่าพวกเขากำลังจะตกงาน พระเอกบอกฮุนมีนว่าการขายครั้งนี้จะเป็นการประมูลจากบริษัทก่อสร้างที่ต้องการขยายกิจการ และนั่นแปลว่าพนักงานทั้งหมดจะไม่ตกงาน ฮุนมีนบอกกับพระเอกว่าเขาต้องการสัญญาตำแหน่งดำรงประธานเจ้าหน้าที่บริหารห้าปี และโอนหุ้นบริษัทให้เขา ทนายบอกว่านั่นจะทำให้ขายบริษัทได้ยากขึ้น ฮุนมีนบอกพระเอกว่าหน้าที่ของเขาคือการเจรจาให้สำเร็จ พระเอกตอบฮุนมีนว่าเขาทำงานให้ซานอินกรุ๊ปไม่ใช่ฮุนมีน และพระเอกก็ขอตัวกลับ ด้านแทซู เขาไปทานอาหารกับประธานคิม ประธานบริหารของบารินไลฟ์ อีกหนึ่งบริษัทของซานอินกรุ๊ป แทซูบอกประธานคิมว่าท่านประธานใหญ่ไม่ชอบผลิตภัณฑ์รักโลกของบารินไลฟ์ นั่นทำให้ประธานคิมตกใจ แทซูยังถามเขาว่ารู้เรื่องรายชื่อถูกกำจัดที่แพร่ไปทั่วแล้วใช่ไหม ขณะนั้นฮุนมินก็ได้อยู่ที่นี่ เขาเข้ามาทักประธานทั้งสอง ฮุนมินบอกว่าหลังจากเหล่าพนักงานคิดว่าพวกเขาจะต้องตกงาน พวกเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร แต่ต้องขอบคุณการบริหารของแทซูทำให้พวกเขาโล่งใจ ฮุนมินจึงพาลูกน้องมาเลี้ยงฉลอง หลังจากฮุนมินออกไป แทซูอยากนัดทานอาหารกับประธานท่านอื่นๆ เขาบอกประธานคิมว่าประธานใหญ่อายุมากแล้ว เขาจึงต้องคอยดูแลแทน ประธานคิมบอกว่าหากแทซูไปหาประธานใหญ่ เขาจะขอไปเลี้ยงอาหารท่านสักมื้อ แต่นั่นทำให้แทซูไม่พอใจและบอกว่า หากมีอะไรให้บอกผ่านเขา ไม่จำเป็นต้องไปพบท่านเอง ประธานคิมจึงบอกว่าบารินไลฟ์จะลดสินค้าผลิตภัณฑ์รักโลก ด้านประธานใหญ่ ผอ.พัก ผอ.โรงพยาบาลที่ดูแลเรื่องสุขภาพของประธานใหญ่ เขาและลูกสาวมาหาประธานใหญ่ที่บ้าน ผอ.พักแนะนำลูกสาวของเขา เธอเป็นแพทย์ฝึกหัดปีสุดท้าย และเธออายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี ประธานใหญ่ขอให้ลูกสาวผอ.คังเขียนชื่อและวันเดือนปีเกิดของเธอเป็นตัวอักษรจีนให้เขา แต่เธอเขียนไม่เป็น ผอ.คังเลยเป็นคนเขียนให้เธอแทน เธอชื่อพักอึนแช ประธานใหญ่บอกว่าเธอโง่เฮงดี ด้านพระเอกทีมของเขาตรวจสอบข้อมูลและพบว่าโครงการพัฒนาพื้นที่อพาร์ตเมนต์ของซานอินก่อสร้างในเขตชุงรยอนถูกสั่งระงับโครงการไว้หลายปีแล้วพระเอกจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบอพาร์ตเมนต์แห่งนั้น ที่นั่นเขาพบกับอีจองอึมรองประธานบริหารซานอินก่อสร้าง เขาบอกว่าอาจเป็นเพราะเขาทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ เขาไม่สามารถทำให้ผู้พักอาศัยเห็นด้วยกับโครงการนี้ได้ทั้งหมด จากทั้งหมด สองร้อยสิบสอง ครัวเรือน ยังมีผู้พักอาศัยที่ไม่ยอมย้ายออกและไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้อีก ห้าสิบสี่ ครัวเรือน มินจองบอกว่าหากทำให้อีกหนึ่งครัวเรือนเห็นด้วยก็จะสามารถทำโครงการนี้ต่อไปได้เพราะพวกเขาต้องได้รับการยินยอมอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้พักอาศัยถึงจะสามารถจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ได้ รองประธานก่อสร้างบอกว่านั่นเป็นไปได้ยากเพราะส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ได้สนใจอะไร พระเอกแปลกใจกับคำว่าส่วนใหญ่ รองประธานบอกว่ามีครัวเรือนหนึ่งที่ไม่เข้าข่ายนั่นและพาพระเอกไปยังห้องนั้น เมื่อไปถึงรองประธานกดกริ่งและเรียกคุณยาย แต่ก็ไม่มีใครมาเปิดได้ยินเพียงเสียงสุนัขเห่าออกมาเท่านั้น พระเอกสังเกตเห็นว่าตู้จดหมายหน้าห้องมีจดหมายหลายฉบับและยังมีใบแจ้งชำระเงินล่าช้า พระเอกบอกรองประธานว่าเขาจะลองหาทางโน้มน้าวดู หลังจากพระเอกกลับไป รองประธานกลับเดินเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง เหมือนเขาจะเข้ามาทำอะไรบางอย่าง ด้านแทซูเขาบอกกลุ่มผู้บริหารว่าที่ประธานใหญ่ให้พระเอกเพิ่มมูลค่าบริษัท นั่นเป็นเพราะประธานใหญ่ไม่อยากขายบริษัทก่อสร้าง ประธานใหญ่เริ่มต้นมากับซานอินก่อสร้าง จะให้เขาทิ้งความสำคัญของบริษัทนี้ได้อย่างไร และที่ซานอินก่อสร้างขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ก็เพราะความสามารถของตัวแทซูเอง แทซูยังบอกอีกว่าหากพระเอกยังยืนยันจะขายซานอินก่อสร้าง นั่นแปลว่าพระเอกขุดหลุมฝังตัวเอง ด้านพระเอก เจ้าหน้าที่จัดการประมูลมาหาเขาและบอกว่าราคาประมูลนั่นเป็นไปไม่ได้ พระเอกเขารู้อยู่แล้วว่าการจะทำให้บริษัทมูลค่าเจ็ดล้านล้านวอนจะขึ้นราคามาเป็นสิบล้านล้านวอนอย่างที่ประธานต้องการมันเป็นไปไม่ได้ แต่ต่อหน้าประธานใหญ่จึงต้องตกลงไปก่อน เจ้าหน้าที่จัดการประมูลเสนอสองบริษัทที่จะเข้าร่วมการประมูล หนึ่ง บริษัทก่อสร้างชามก และบริษัทอสังหาริมทรัพย์ บี อุม ดี แอนด์ ไอ พระเอกถามถึงความเสี่ยงที่จะทำให้ราคาประมูลต่ำลง เจ้าหน้าที่จัดการประมูลตอบว่าซานอินก่อสร้างใช้เงินไปกับพัฒนาอพาร์ตเมนต์ชุงรยอนไปถึง แปดแสนแปดหมื่น ล้านวอน และโครงการยังไม่สำเร็จ นั่นอาจทำให้ถูกลดราคาประมูลลงได้ ด้านดงจูเขากำลังเล่นหมากรุกอยู่ พระเอกมาหาดงจูและทานข้าวกับเขา พระเอกถามดงจูว่าที่ประธานใหญ่ให้เขาขายซานอินก่อสร้างในราคาสิบล้านล้านนั่นแปลว่าประธานใหญ่ไม่ให้พระเอกขายหรือเปล่า ดงจูถามพระเอกว่าที่พระเอกมาหาเขาเพราะอยากรู้เรื่องนี้อย่างเดียวเหรอ พระเอกตอบว่าเขาขอให้ดงจูช่วยเกลี้ยกล่อมประธานใหญ่อีกครั้ง ดงจูตอบว่าเขาจะพยายามแต่ถึงอย่างไรซานอินก่อสร้างไม่สามารถถูกขายไปในราคาเจ็ดล้านล้านวอนได้ที่อพาร์ตเมนต์ชุงรยอน รองประธานพบคุณยายเจ้าของห้องที่พระเอกไปหา คุณยายเพิ่งกลับมาจากเก็บของเก่า รองประธานถามเธอว่าของทั้งหมดดูหนักเธอแบกขึ้นบันไดมาได้อย่างไร หากมีลิฟต์ก็คงช่วยคุณยายได้มาก คุณยายบอกว่าหากเขาจะมาคุยเรื่องพัฒนาพื้นที่ก็ให้เขากลับไปซะ รองประธานตั้งใจจะมาช่วยคุณยายแต่เขาดันทำของไหว้ของคุณยายตก ทำให้คุณยายเข้าใจว่าเขาต้องการข่มขู่เธอไม่ต่างจากที่เธอเคยโดน คุณยายจึงโมโหและไล่ตะเพิดให้เขากลับไป มินจองที่ตั้งใจมาโน้มน้าวคุณยายเธอมาเห็นเหตุการณ์พอดี หลังจากที่รองประธานและมินจองต้องจำใจเดินออกมา รองประธานบอกมินจองว่าเขาก็มาที่นี่เพื่อโน้มน้าวคุณยายอีกครั้ง ปกติเธอไม่ค่อยโมโหแต่ครั้งนี้เป็นความผิดของเขาเอง ด้านทนายโอเขามาหารุ่นพี่ที่เป็นข้าราชการให้ช่วยเรื่องอพาร์ตเมนต์ชุงรยอน แต่รุ่นพี่ของเขาบอกว่าในสถานการณ์ของรัฐบาลตอนนี้เขาจะสามารถช่วยทนายโอได้ก็ต่อเมื่อร่างกฎหมายผ่านและถึงยังไงการพัฒนาพื้นที่ก็ต้องเกิดขึ้นหลังจากร่างกฎหมายผ่านเช่นกัน ในคืนนั้นที่สำนักงานใหญ่ซานอินพนักงานปริศนาสองคนที่ด้านหลังของพวกเขาเขียนว่าขจัดและฆ่าเชื้อ พวกเขาไปในห้องทำงานของทีมพระเอกเพื่อทำอะไรบางอย่าง จากนั้นเรื่องราวก็ตัดไปที่บ้านของแทซู ระหว่างที่แทซูกำลังใช้เวลากับครอบครัว มีโทรศัพท์โทรหาเขา แทซูรับสาย ปลายสายพูดกับแทซูว่า ตอนนี้เด็กๆกำลังทำงานกันอยู่ แทซูตอบปลายสายว่าให้จัดการเลยจะโทรมาทำไม ปลายสายกังวลว่าเขากลัวจะถูกแจ้งความ แต่แทซูบอกว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้น ด้านพระเอกตอนนี้เขากำลังดูสัญญาซื้อขายของห้องคุณยายในอพาร์ตเมนต์ชุงรยอน ในสัญญาระบุชื่อเจ้าของห้องคือชเวควังพิวเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้น จู่ๆสีหน้าของพระเอกก็เปลี่ยนไป เช้าวันนั้นที่ห้องทำงานของทีมพระเอก ตอนนี้สภาพห้องทำงานของพวกเขาเละเทะ เอกสารของพวกเขาถูกทำลาย แน่นอนว่าพวกเขาถูกเล่นงาน มินจองถามเด็กฝึกงานว่าทำไมเขาถึงไม่ทำตามคำสั่งของเธอ แท้จริงแล้วเมื่อวานก่อนกลับบ้าน มินจองสั่งให้เด็กฝึกงานถอดป้ายชื่อทีมที่ติดไว้หน้าห้องของพวกเขาออก แต่เด็กฝึกงานคิดว่ามินจองต้องการเปลี่ยนป้ายให้ดูดียิ่งขึ้น มินจองโมโหเด็กฝึกงานและบอกเขาว่าอย่าคิดไปเอง หากไม่มั่นใจอะไรให้ถามก่อน พวกเขาไม่สามารถแจ้งความได้ เพราะนี่ใกล้เวลางานประมูลแล้ว ด้านดงจูเขามาหาประธานใหญ่และบอกว่าวันนี้จะมีการประมูลซานอินก่อสร้าง ประธานใหญ่ถามว่าราคาประเมินอยู่ที่เท่าไหร่ ดงจูตอบว่าเจ็ดล้านล้านวอน ประธานใหญ่หัวเราะเพราะนั่นไม่ใช่ราคาที่เขาต้องการ และเขาจะไม่ขายราคานั้น ในขณะเดียวกัน งานประมูลถูกจัดขึ้นที่ห้องสัมมนาของโรงแรมแห่งหนึ่ง พระเอกบอกให้เด็กฝึกงานลองลงไปจิบกาแฟที่ล็อบบี้ของโรงแรมดู ทีมพระเอกเรียกมันว่าการเฝ้ายาม เมื่อเด็กฝึกงานลงไปที่ล็อบบี้ของโรงแรม เขาพบประธานของ บี อุม ดี แอนด์ ไอ เขาโทรรายงานมินจอง แต่มินจองกลับบอกให้เขานั่งต่อไป หลังจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาถามเด็กฝึกงานว่าใช่พนักงานของซานอินกรุ๊ปหรือเปล่า เด็กฝึกงานปฏิเสธ แต่ชายคนนั้นบอกว่าเขาเองก็สืบข้อมูลมาแล้วเหมือนกัน เขาเข้ามาถามเด็กฝึกงานว่าต้องการเงินจากการประมูลที่เท่าไหร่ เด็กฝึกงานบอกว่าเขาไม่สามารถตอบได้ ชายคนนั้นแสดงให้เห็นใบเสนอราคาการประมูลแล้วขอตัวจากไป ด้านพระเอกเมื่อการประมูลใกล้เริ่มขึ้น เขาก็ขอตัวกลับก่อน ในตอนที่เขากำลังเดินกลับ พระเอกพบประธานของบีอุม เธอจำพระเอกได้ เธอทักพระเอกและบอกเขาว่า เธออยากซื้อซานอินก่อสร้างในราคาที่ถูก แต่พระเอกตอบว่าพวกเขาจำเป็นต้องขายในราคาที่แพง ประธานของบีอุมถามพระเอกว่าทำไมพวกเขาถึงขายซานอินก่อสร้าง ทั้งๆที่ซานอินเป็นกระแสเงินสดของซานอินกรุ๊ป พระเอกตอบว่าเขาจะตอบคำถามหลังจากที่เธอชนะการประมูลแล้ว และพระเอกบอกว่าเธอไม่ควรปล่อยให้ดีลครั้งนี้หลุดมือ ตอนนี้รัฐบาลกำลังจะแก้ไขกฎหมายการพัฒนาพื้นที่ และเขาหวังให้เธอเป็นคนปิดดีลครั้งนี้ พระเอกรับปากว่าหากประธานของบีอุมเป็นคนปิดดีลครั้งนี้ เขาจะจัดการทุกอย่างให้ถูกใจเธอ และขอให้เธอคำนึงถึงข้อเสนอนี้ไว้ตอนเขียนราคาประมูล ในช่วงส่งราคาประมูล ในตอนแรกประธานของบีอุมจะให้ราคาของซันอินก่อสร้างที่ เจ็ดจุดห้า ล้านล้านวอน แต่แล้วเธอก็เปลี่ยนใจและเปลี่ยนใบเสนอราคาประมูล ด้านพระเอกเขาไปที่ป่าแห่งหนึ่ง เขาพบรองประธานก่อสร้างที่นั่น รองประธานถามพระเอกว่าเขารู้ได้ยังไง พระเอกตอบว่าในสัญญาซื้อขายมีชื่อคุณตาอยู่ แต่ตอนนี้คุณตาเสียชีวิตแล้ว และคุณยายกับคุณตาก็ไม่ได้แต่งงานกันตามกฎหมาย นั่นแปลว่าคุณยายไม่มีสิทธิ์ในสัญญาเลย พระเอกคิดว่าไม่มีทางที่รองประธานจะไม่รู้เรื่องนี้ แท้จริงแล้ว รองประธานเขาต้องการช่วยเหลือคุณยาย ในวันที่พระเอกไปหาคุณยาย รองประธานรู้อยู่แล้วว่าคุณยายไม่อยู่ที่บ้าน รองประธานพาพระเอกไปที่หลุมศพของคุณตา รองประธานบอกพระเอกว่า คุณยายต่อต้านการพัฒนาพื้นที่ เพราะเธอต้องการปกป้องหลุมศพของคุณตา ที่รองประธานปิดบังเรื่องนี้ เพราะคุณยายอาจจะถูกไล่ออกจากอพาร์ตเมนต์ทันที หลังจากงานประมูล ทีมของพระเอกเขาเปิดราคาประมูลที่แต่ละบริษัทได้เสนอมา บริษัทชามกเสนอราคาที่ หกจุดเก้า ล้านล้าน แต่ที่พวกเขาคาดไม่ถึงคือ บริษัทบีอุมเสนอราคาสูงถึง เจ็ดจุดเก้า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  ล้านวอน ด้านพระเอกเขากำลังทำความเคารพหลุมฝังศพของคุณตา มินจองก็โทรรายงานพระเอกเรื่องราคาประมูล พระเอกรีบแจ้งเรื่องนี้ให้ดงจูรู้ทันที บริษัทบีอุมและทีมพระเอกตกลงทำสัญญาซื้อขายกัน บีอุมมีสิทธิพิเศษในการขอข้อมูลจากทีมพระเอกเป็นระยะเวลาสองเดือน แต่ยังไงก็ตาม ราคาประมูลก็ยังสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ประธานบีอุมขอให้พระเอกช่วยจัดประชุมคณะกรรมการบริหารของทั้งสองบริษัทเพื่อหาข้อมูลเชิงลึก ด้านดงจู เขาชวนประธานใหญ่ไปปีนเขา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ดงจูยอมมากับประธานใหญ่ ประธานใหญ่รู้ว่าดงจูยอมมาปีนเขาเพื่อโน้มน้าวให้เขาขายซานอินก่อสร้างอีกครั้ง ดงจูบอกว่าตอนนี้พระเอกขาดอีกหนึ่งล้าน เขาจะได้แปดล้านล้านวอน ประธานใหญ่บอกให้ไปขอเพิ่ม ต่อให้ได้ราคาไม่ถึงสองหลัก แต่ควรเกินเก้าล้านล้านวอน ดงจูบอกว่าเขาจะไปบอกให้พระเอกลองพยายามอีกครั้ง ฝั่งคุณมินเขามาหาประธานบีอุม เขาเปิดเอกสารโครงการอพาร์ตเมนต์ระยองชูนให้ประธานบีอุมดู นั่นทำให้ประธานบีอุมเรียกประชุมกับพระเอกอีกครั้งและแน่นอนว่าเธอขอลดราคาประมูลเพราะตอนนี้ซานอินยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาภายใต้ข้อจำกัดของรัฐบาลและปัญหาผู้อยู่อาศัยไม่ยินยอมนั่นทำให้โครงการไม่สามารถพัฒนาต่อได้ ประธานบีอุมขอลดราคาประมูลเหลือ เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านวอน พระเอกตกลงแต่พระเอกเสนอว่าถ้าทีมของเขาทำให้โครงการนี้ได้รับการอนุมัติและสามารถพัฒนาได้ก่อนที่การซื้อกิจการจะเสร็จสิ้น ประธานบีอุมจะต้องยอมรับว่าผลงานของพระเอกนั้นคุ้มค่าที่จะจ่ายเงิน ห้าหมื่นสามพัน ล้านวอนเพิ่มให้เขา ในขณะเดียวกัน รองประธานก่อสร้างเขาไปหาคุณยาย เขาเสนอคุณยายว่า เขาจะทำหลุมฝังศพใหม่ให้คุณตาและจะทำณบ้านเกิดของคุณตา คุณยายถามรองประธานว่า หากวันหนึ่งเธอเสียชีวิตหลุมศพของเธอสามารถอยู่ข้างๆคุณตาได้หรือไม่ รองประธานขอให้คุณยายเชื่อใจเขาและเขาจะจัดการทุกอย่างให้เธอเอง ฟังพระเอกประธานบีอุมเธอตอบตกลงข้อเสนอของเขาแต่เธอบอกว่าเธอต้องการให้สรุปผลธุรกิจภายในวันนี้ ในขณะนั้นรองประธานก็ส่งข้อความหาพระเอก พระเอกบอกว่าประธานบีอุมเป็นคนบอกว่าตอนนี้ผู้พักอาศัยยินยอมครบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นแปลว่าพระเอกสามารถทำให้โครงการนี้พัฒนาต่อไปได้แล้วและประธานบีอุมต้องจ่ายเงินทั้งหมดให้ทีมพระเอกเป็นจำนวน แปดล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้านล้านวอน พระเอกตกลงจะลดให้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้านวอนถ้าบีอุมยอมซื้อสุสานหนึ่งที่ พระเอกบอกอีกว่าหากประธานบีอุมทำตามที่พระเอกบอกจะเป็นผลดีต่อบริษัทบีอุม หลังจากนั้นข่าวที่บีอุมซื้อกิจการของซานอินก่อสร้างถูกเผยแพร่ออกไป นักข่าวรายงานว่าบริษัทบีอุมช่วยแก้ปัญหาโครงการพัฒนาพื้นที่ของซานอินที่ถูกพักไว้ได้สำเร็จ และพวกเขายังรายงานเรื่องของคุณตาคุณยายว่าบริษัทบีอุมพาร่างของคุณตากลับไปไว้ที่บ้านเกิดของเขาและอนุมัติให้คุณยายมีสิทธิ์รับการพัฒนาพื้นที่เช่นเดียวกัน แม้เธอจะไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมาย ในงานเลี้ยงปิดดีลของบริษัทบีอุมและบริษัทซานอิน พิธีกรเชิญแทซูขึ้นไปกล่าวบนเวทีในฐานะที่เขาทุ่มเทกับดีลนี้มากกว่าใคร ประธานบีอุมเข้ามาทักพระเอกในงาน และตอนนี้รองประธานก่อสร้างเขาได้เลื่อนขึ้นสู่ตำแหน่งเป็นประธานบริหารสูงสุดของบริษัทก่อสร้างแล้ว เขาขอขอบคุณพระเอกที่แนะนำเขาให้ประธานบีอุม ในขณะนั้นประธานใหญ่ก็มาที่งานเลี้ยง พระเอกบอกประธานใหญ่ว่า พวกเขายังต้องการเงินอีก สองจุดห้า ล้านล้านถึงจะจบเรื่องนี้ได้ ประธานใหญ่ดูเหมือนไม่พอใจ เขาถามพระเอกว่ายังจะต้องการขายบริษัทไหนอีก แต่พระเอกกลับบอกว่าครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายซื้อ หลังจากนั้นพระเอกกลับไปที่บ้านและโทรหาใครบางคน เขาพูดถึงจัมโบเภสัชกรรมและขอกลยุทธ์บางอย่างจากปลายสาย และเรื่องราวในตอนที่สองก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ